แล้วอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมีเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะก็คือ การเข้าค่ายลูกเสือ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะอยากไปไหมคะ อยู่ในสัปดาห์นี้ขอแจ้งคร่าวๆไว้ก่อนส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีว่าจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างนะคะมีกี่กิจกรรมคะสัปดาห์นี้2กิจกรรม มีใครมีข้อสงสัยไหมคะยกมือได้เลย
มีครับ เรียนลูกเสือแล้วได้อะไรครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเพื่อนๆคนไหนมีคำตอบให้เพื่อนบ้างคะ
ผมครับ ได้ช่วยเหลือคนอื่นและมีจิตอาสาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรก เบรกเบรก
ขอบคุณมากเลยนะ
แค่นี้เองเหรอ มีอีกดิ ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และมีรายได้ระหว่างเรียนด้วยครับ
อ่ะนี่ค่าตอบแทนสำหรับการเลี้ยงไก่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถ้ามันดีขนาดนี้แล้วขอไปทำด้วยได้ไหม
ทักษะชีวิตของเด็กๆ เกิดได้จากกิจกรรมลูกเสือ นอกจากประโยชน์ที่เด็กๆกล่าวมา ในเรื่องของการมีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ รู้จักใช้มือทั้งสองข้างในการร่วมงานกับผู้อื่นตามกำลังของตนเองแล้ว ยังทำให้เด็กๆ เป็นคนมีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีความแข็งแรงทางด้านร่างกาย มีความเชื่อมั่นในตนเอง อีกทั้งยังได้รับความสนุกสนานในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลให้เป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป